คิดจะอ่านการ์ตูนมาที่ WeComics มีการ์ตูนสนุกๆรอคุณอยู่มากมาย สามารถสมัครและเข้ามาอ่านได้ที่ WeComics ใครๆก็รู้ว่าฮ่องเต้ชื่นชอบการวาดภาพ โดยเฉพาะภาพวาดดอกบัวตันนั้นจะวาดได้แพรวๆยิ่งนัก แต่ใครจะรู้ว่าผลงานที่ฮ่องเต้พึงใจที่สุดนั้น คือภาพที่วาดบนเรือนร่างของบุรุษผู้นี้ ตู้วี่จางอัครมหาเสนาบดีแห่งต้าเยี่ยน ในสายตาคนภายนอกเขาคือขุนนางคนโปรดขององค์จักรพรรดิและมีอิทธิพลไปทั่วทั้งราชสำนัก ทว่ายามค่ำคืน อัครเสนาบดีตู้ชอบภาพวาดดอกบัวตันที่ข้ามอบให้หรือไม่ เขากลับเป็นเพียงแค่นกน้อยตัวหนึ่ง ที่ฝ่าบาทเลี้ยงไว้ในกรงก็เท่านั้น สามปีต่อมา กระหม่อมตู้วี่จาง คารวะฝ่าบาท ฝ่าบาทกระหม่อม ใครอนุญาตให้เจ้าพูด ที่ดื้อรั้นเช่นนี้ดูท่าคงอยากจะ ให้ข้าสลักดอกบัวตันบนเรือนร่างเจ้าอีกสักดอกใช่หรือไม่ เออ การเจรจากับเผ่าหมานอีกำลังเกิดขึ้นแล้ว อย่างไรคงต้องเป็นไงเป็นกัน ฝ่าบาท โปรดอนุญาตให้กระหม่อมเป็นทูตเจรจาเพื่อสันติ ข้าบอกให้หุบปาก ฟังไม่รู้ความหรือไง โอ้ย เอ๊ะ ตู้วีจาง เจ้าอยากจะไปจากข้าขนาดนั้นเชียวหรือ ในเมื่อเจ้าฟังข้าไม่เข้าใจ เช่นนั้นข้าคงต้องสั่งสอนเจ้าสักหน่อยแล้ว ให้รู้เสียบ้างว่าคำสั่งของข้าถือเป็นที่สิ้นสุด บังอาจหลบข้า นี่เจ้าไม่อยากอยู่แล้วใช่หรือไม่ ฝ่าบาท ปล่อย โอ้ย ท่าทางของเจ้าตอนนี้ทำให้ข้าเบิกบานใจยิ่งนัก ต้องต่ำทรามเพียงใดถึงได้นำรอยแผลพวกนี้เข้าราชสำนักมาด้วย ท่านตู้ เจ้านี่มันน่าไม่อายจริงๆ แต่กระนั้นก็นับว่าข้าได้เปิดโลกทัศน์เช่นกัน ฟาบาท ทัพที่ไปเจรจากับเผ่าหมานอีได้ออกเดินทางแล้วขอโปรดฟาบาททรงเมตตา เพื่อราษฎรในเขตชายแดน เมตตาเออ สงสัยเมื่อวานข้าจะเบามือไปหน่อย ทำให้ท่านตู้ไม่พอใจเสียแล้ว ท่านตู้ข้าละอยากรู้จริงๆว่ามีอะไรที่เจ้าจะทำเพื่ออำนาจยศศักดิ์พวกนี้ได้อีก ฟาบาท แต่ก็ไม่แปลก เพราะขณะชีวิตพ่อตัวเองเจ้ายังยอมแลกมาเพื่อให้ได้มาซึ่งความรุ่งโรจน์ ไม่ว่าเจ้าจะทำเรื่องต่ำช้าในรูปแบบใดข้าก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดสักนิด ที่กระหม่อม กวาดล้างคนทรยศเหล่านั้นก็เพื่อต้องการให้ฝ่าบาทสืบทอดราชบัลลังก์ได้อย่างราบรื่นก็เท่านั้นพะยาค่ะ พยายามอธิบาย ทุกอย่างล้วนมาจากใจภักดีที่กระหม่อมมีต่อฝ่าบาท ใจที่มีต่อข้า ในเมื่อท่านตู้มีใจให้ข้าเช่นนั้น ข้าก็จะไม่ให้เจ้าต้องผิดหวัง ข้าละอยากรู้นัก ว่าใจภักดีที่ยอดรักว่านั้นมันเป็นเช่นไร อึ ฟาบาท วันนี้ที่ท้องพระโรงตอนที่ท่านตู้กลับไปหาหลินหารือราชกิจอยู่นั้นช่างดูเร่าร้อนนัก ข้าจึงพลันคิดว่าหากเรียกคนพวกนั้นมาดูท่านตู้ผู้ยิ่งใหญ่ ที่กำลังท่าทางเย้ายวนในตอนนี้ ทำไมการรับใช้เจ้านายทำให้เจ้าแปดเปื้อนหรือไง มาหาข้ายามค่ำคืนเช่นนี้ถ้าไม่ได้มาเพื่อเอาใจข้าแล้วจะมาทำไมกัน กระหม่อมมาเพื่อขอความเมตตาจากฟาบาท ความเมตตา ก็นี่ไงความเมตตาที่ข้าให้เจ้า ตู้วินจางเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร มาวันนี้เจ้ายังมีหน้ามาขอความเมตตาจากข้าอีกอย่างนั้นหรือ ฟาบาท พี่หนิง พี่หนิงไว้ชีวิตข้า การกินี ปีศาจร้าย องค์รัชทายาท ตู้วินจางเป็นกาลกินีของบ้านเมือง ฉะนั้นเพื่อชาติบ้านเมือง จึงขอความกรุณาองค์ชายไม่นำเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องและฆ่าตู้วินจางเสียเพื่อเป็นการตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมพะยาค่ะ ท่านพูดถูก ต้องตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมจริงๆสินะ เฮีย องค์ชาย พระเหตุ มีใครอยากตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมอีกหรือไม่ ปีศาจ และถึงเจ้าจะเป็นปีศาจร้ายจริงๆ ก็ฝันไปเถอะว่าจะหนีจากข้าไปได้ ชีวิตนี้เจ้าเป็นได้เพียงคนของข้าเท่านั้น อย่าได้แม้แต่จะคิดฝันเป็นอื่นใด เฮ้ย เขาไปจนได้ ฮึ นี่ข้าเป็นอะไรไป ไต่เท้าตู้ท่านจะไปแล้วใช่หรือไม่ ว่าอย่างไร ไต่เท้าตู้ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ข้าน้อยเก็บกวาดห้องหนังสือเพราะอีกประเดี๋ยวพระชายาสวีเฟยจะเข้าเฝ้าฝ่าบาทขอรับ พระชายาสวีเฟย เพื่อที่จะควบคุมหลีกวางหนิง ไทเฮาจึงตั้งใจส่งสนมชายผู้นั้นมาให้อย่างนั้นสิสวีเยี่ยนชิว พระชายาสวีเฟยจะมาถึงเมื่อไรขอเวลาข้าสักนิด ท่านตู้ได้โปรดเห็นแก่ความภักดีของข้าน้อยโปรดเห็นใจข้าน้อยด้วย ข้าเองก็ไม่อยากทำให้เจ้าลำบาก แต่ข้ากระอักเลือดไม่หยุดออกไปไม่ไหวจริงๆเอาเช่นนี้แล้วกันท่านบอกพ่อบ้านไปบอกฝ่าบาทที่ บอกว่าข้าอึ๊บ เหตุใดเจ้ายังอยู่ที่นี่อีก ข้าบอกให้เจ้าไปเก็บกวาดห้องหนังสือเพื่อต้อนรับพระชายาสีเฟยไม่ใช่หรือไง เขากลับมาแล้ว <laughs> ตู้หวีจางเจ้าคนหน้าไม่อาย ในที่โจ่งแจ้งเช่นนี้ก็ยังไม่เลิกทำตัวต่ำช้าแม้แต่พ่อบ้านเจ้าก็คิดยั่วยวนอย่างนั้นหรือ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ฝ่าบาท เอาสารรูปต่ำช้าของเจ้าออกไปซะ แย่แล้ว ตู้หวีจาง ตู้หวีจางเจ้าลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ คิดว่าลงไปนอนแนบพื้นแล้วข้าจะไม่เอาเรื่องเจ้าอย่างนั้นใช่ไหม แต่ไหนแต่ไรตู้หวีจางไม่เคยเมินเฉยข้าอย่าบอกนะว่า นี่มัน วีจาง เลือด วีจางเจ้าเป็นอะไรตื่นสิตื่น เรียกหมอหลวง รีบไปตามหมอหลวงมา หมอหลวงจะมาถึงในอีกไม่ช้าพะเยะค่ะ วีจางเจ้าอดทนก่อนนะ เขากำลังเป็นห่วงข้าหรือ เหตุใดหมอยังมาไม่ถึงอีก เจ้า เจ้าฟื้นแล้ว รู้สึกไม่สบายตรงไหนอีกเดี๋ยวหมอหลวงก็จะมาถึงแล้ว ฝ่าบาท กระหม่อมไม่เป็นอะไรมาก หากหมอหลวงมาเห็นข้าในสภาพเช่นนี้คงจะไม่เหมาะสมแค่ฝ่าบาทมีน้ำใจเป็นห่วงก็พอแล้ว ฟื้นแล้วก็อย่าเพิ่งขยับตัวมั่วซั่วสิ ฝ่าบาท กระหม่อมพักผ่อนสักนิดก็คงจะดีขึ้นขอฝ่าบาททรง ปอปปล่อยมือเถิด และอย่าได้รบกวนหมอหลวงให้ลำบากเลยพะยะค่ะ เจ้า ข้าเรียกหมอหลวงมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้า ข้ามีอาการป่วยขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันไม่รู้ตัวเลยจริงๆหนาวก็ไม่บอก กระอักเลือดขนาดนี้ยังจะบอกไม่ให้ข้าเรียกหมอหลวงอีก เลือดนี่ นี่มันไม่ใช่เลือดแต่เป็น น้ำหมึก เขาหลอกข้าบังอาจหลอกข้านะ ฝ่าบาทหมอหลวงมาแล้วพะยะค่ะ ใส่หัวไป ตู้วีจาง เจ้าจะเล่นละครให้ใครดูงั้นเหรอ กระหม่อม ฮึ นี่จะมาทำหน้าไขสือ เอ๊ะ คิดว่าจะปั่นหัวข้าได้อย่างนั้นหรือ ว่าไงล่ะเจ้าจะบอกข้าว่าเจ้ากระอักเลือดจนทั้งเนื้อทั้งตัวเป็นสีแดงใช่ไหม ฝ่าบาทกระหม่อมไม่ได้ปั่นหัวหรืออะไรทั้งนั้น หุบปาก เอ้ย คนเจ้าเล่ห์หลายปีนี้ที่เจ้าปิดบังข้ามาตลอด มาถึงวันนี้เจ้าก็ยังไม่เลิกหลอกข้าดูท่าเจ้าคงอยากจะตายจริงๆใช่สินะ เชิงกล้าใช้อุบายมาทดสอบข้า เอาน้ำหมึกมาละเลงแล้วหลอกข้าว่าเป็นรอยเลือด น้ำ น้ำหมึก ข้ากระอักเลือดจริงๆนี่เหตุใดจึงกลายเป็นน้ำหมึกไปได้ หรือน้ำหมึกกับเลือดผสมเข้าด้วยกันเสียแล้ว ว่าไงแผนถูกเปิดโปงจึงไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าคิดจะใช้อุบายโง่ๆนี่เพื่อหลอกให้ข้าตระหนกตกใจเพราะเจ้างั้นหรือหน้าขำชะมัดเลย ฟาบาทคิดว่า กระหม่อมจงใจเอาน้ำหมึกละเลงบนตัวอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เช่นนั้นจะเป็นอะไรไปได้เล่า เจ้าคิดว่าข้าสนใจว่าเจ้าจะอยู่หรือตายอย่างนั้นหรือ เจ้าก็เป็นแค่นกตัวหนึ่งที่ข้าเลี้ยงไว้ก็เท่านั้น ของต่ำๆอย่าคิดว่าข้าจะสนใจเจ้าจริงๆเป็นหน่อยเลย ข้าติดตามท่านอยู่ตั้งหลายปีแต่วันนี้กลับตกอยู่ในสภาพราวกับ ไม่เคยสนใจเลยหรือ ดอกโบตันที่ชุ่มไปด้วยเลือด สภาพแบบนี้ยังอยากให้คนอื่นเห็นอีกหรือไง ช่างเถอะในเมื่อเจ้ารนหาที่บังอาจหลอกลวงข้า ฮึ เจ้าแสดงได้แยบยลถึงเพียงนี้ ข้าอยากจะตรวจสอบดูนัก ดูซิว่าตรงไหนบนกายเจ้าที่มันผิดปกติ ฟาฟาบาท เรือนร่างของท่านตู้ช่างบอบบางอะไรเช่นนี้เห็นทีข้าคงต้องตรวจสอบให้ละเอียดซะแล้ว อืม ขนาดเจ้าป่วยก็ยังไวต่อความรู้สึกไม่น้อย จะให้ข้าทำเช่นไรดีนะ ข้างหน้าข้าตรวจไปแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาข้างหลัง เมื่อเวลาผ่านไปภาพดอกโบตันนี่ก็เริ่มจางแล้วสินะ จะว่าไปท่านตู้เองก็คงไม่ได้รักษาของขวัญชิ้นนี้จากข้าสักเท่าไหร่ เช่นนั้นข้าคงต้องใช้โอกาสนี้เติมสีให้มันอีกสักหน่อย ฟาร์มบานโปรดเมต หุบปาก ท่านตู้ชอบน้ำหมึกมากไม่ใช่หรือเอามาทาตรงนี้น่าจะดีกว่านะ จะเอาไปละเลงบนเสื้อผ้าให้สิ้นเปลืองทำไม กระหม่อมไม่ได้ ยังจะเถียงอีก ข้าตรวจสอบร่างกายเจ้าอย่างละเอียดแล้ว พบว่าที่เจ้าอ่อนแอเช่นนี้เป็นเพราะขาดพลังหยางแน่นอนเลย ข้าจะส่งพลังให้เจ้าเดี๋ยวนี้ ดูซิว่าต่อไปเจ้ายังจะกล้าใช้อุบายบ้าๆนี่หลอกข้าอีกไหม ช่างเถอะต่อให้อธิบายอย่างไรเขาก็คงไม่ฟังอยู่ดีแล้วจะทำไปเพื่ออะไรช่างเถอะ วันนี้ยังถือว่าเจ้าเชื่อฟัง ในเมื่อเชื่อฟังข้าก็จะไม่ตั้งข้อหาเจ้าฐานหลอกลวงเบื้องสูงและจะมอบความเมตตาให้เจ้าอีกด้วย เส้นทางการค้าฝั่งประตูตะวันตกตรงนั้นข้าให้เจ้าที่แห่งนั้นนับเป็นทำเลงามในการทำเงินเลยทีเดียว ฝ่าบาทพระชายาสวีเฟยมาถึงแล้วขณะนี้รออยู่หน้าประตูนานแล้วพะยะค่ะ พระชายาสีเฟยเข้ามาแล้วเหรอ มาได้เวลาจริงๆ เหตุใดไม่บอกให้เร็วกว่านี้เล่า ให้พระชายาสีเฟยยืนรอข้างนอกนั่นอยู่นานได้อย่างไรเขาร่างกายบอบบางเจ้าไม่รู้หรือไง ข้าน้อยโง่เขลาข้าน้อยจะไปเตรียมเกี้ยวและตามคนมาเก็บกวาดห้องหนังสือพะยะค่ะ ไม่ต้องแล้วเจ้าคิดจะให้พระชายาสีเฟยไปยืนรออีกนานเท่าไหร่กัน เรื่องแค่นี้ไม่ต้องวุ่นวายส่งพระชายาสีเฟยไปรอข้าที่ห้องหนังสือรองแทน ฝ่าบาท ฝ่าบาทเรื่องการคัดเลือกทูตเจรจา ท่านตู้ข้าแนะนำให้ท่านทำตัวดีๆว่านอนสอนง่ายจะดีกว่าส่วนเรื่องการเจรจาน่ะเจ้าไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวอีก ฝ่าบาทหากไม่ให้ข้านำไปด้วยตัวเองแล้วก็การเจรจาครั้งนี้จะต้องพบเจอกับความหายนะพะยาค่ะ ข้ารู้ แล้วมันยังไง ฝ่าบาท มีคนไม่รู้ความฉุดรั้งข้าไม่เลิกทำให้ยอดรักของข้าต้องรอนานเลยสินะ ฝ่าบาท ห้องหนังสือหลักสกปรกเกินไปยอดรักไปกับข้าที่ห้องหนังสือรองดีกว่านะ พะยาค่ะฝ่าบาท นำตัวใต้เท้าตู้ไปที่ห้องพักบรรทมของข้า วิจางใจของเจ้ามีแต่เรื่องการเจรจาไม่มีค่าเลยสักนิด ฝ่าบาท นี่ก็ดึกแล้วให้ข้าน้อยพาพระองค์เข้านอน ใส่หัวไปอย่ามายุ่ง ฝ่าบาท ทูลฝ่าบาทใต้เท้าตู้ไม่ยอมไปที่ห้องบรรทมบอกจะพักที่ห้องด้านหลังเขา ฝ่าบาทเขา ตู้วีจางเจ้าคนไม่รู้สำนึก บังอาจทำร้ายตัวเองเห็นที่ต้องให้เจ้ามาแสดงความเคารพต่อข้าสักหน่อยแล้ว